สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนนะคะแบบล็อกอินเกมกับแบบรหัสอื่นไม่ได้นะคะทุกคนค่ะของ iOS เราสามารถสอนได้นะแต่ถ้าของ Android น่าจะไม่ได้อะเพราะว่าไม่เคยทำเลยค่ะนี่นะคะอันดับแรกนะคะของ iOS นะคะแบบล็อกอินเกมก็แบบรหัสอื่นไม่ได้คือมันอยู่แบบรหัสได้แค่รหัสเดียวเลยนะอันดับแรกก็คือเนี่ยเข้าแอปนี้เลยนะคะเป็นแอปนี้แหละค่ะแบบไว้ค้นหานะคะกดเข้าไปค่ะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะพิมพ์ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะให้พิมพ์ว่า Facebook นะคะแล้วก็กดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะเนี่ยสมมุติลบทิ้งไปก่อนนะคะแล้วก็กดเข้าไปที่ค้นหานะค้นหาแล้วก็พิมพ์ว่าเนี่ย Facebook นะคะแล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะเข้าสู่ระบบนะกดเข้าไปค่ะแล้วก็นี่ไงเห็นไหมคะมันก็ล็อกอินอยู่กับของเราใช่ป่ะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะกดไปที่ขีด3ขีดนะคะแล้วก็เลื่อนสุดเลยค่ะแล้วก็กดออกจากระบบนะคะแล้วก็ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะกดว่าผิดวันบัญชีนะคะกดเข้าไปเลยค่ะเห็นไหมตอนนี้เราก็ออกแล้วนะทุกคนออกแล้วนะคะแล้วก็เรากดออกดูนะคะแล้วก็เข้าเฟซนะคะเฟซหลักเลยนะแล้วก็แบบเราจะเข้ารหัสใครนะคะก็ลองออกดูนะเนี่ยเราออกจากระบบอันนี้ใช่ปะแบบเราจะเข้าระบบอันนี้นะก็เข้านะคะแล้วก็ลองเข้าเกมแล้วไปล็อกอินดูนะคะรับรองได้แน่นอน 100% ค่ะของ iOS นะคะขอบคุณทุกคนนะคะยินดีที่ได้ช่วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย